สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีนะ เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้หลังบ้านกันนะครับ เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ไปทางนี้ ทางไปมันจะรกๆหน่อยนะครับ <laughs> มันตัดหญ้าได้ไม่หมด มันมันมีท่อน้ำเนี่ย กลัวจะตัดโดนท่ออีก เนี่ยสายยางเนี่ย เคยต่อไว้รดน้ำต้นไม้ตอนปลูกที่ว่าปลูกปีแรกอะครับ อันนี้บ่อน้ำหลังบ้านนะ บ่อน้ำ เสียน้ำใช้น้ำอะไรอะน้ำอาบก็ปล่อยลงนี้นะครับ ไม่ไม่ได้ปล่อยให้มันลงนานะ นี่ ทำเลของเรา เพิ่งตัดหญ้าไปหมาดๆเดี๋ยวเรามานั่งเล่นตรงนี้นะ อ่านี่ก็บรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศดีครับวันนี้ ลมเย็นๆ ตรงที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นคันนานะครับคันนาใหญ่ ใต้ต้นประดู่กับต้นแคนั่นนะ นั่นนะครับ ต้นใหญ่ๆเห็นเปล่า มันก็บังแดด คือไม่ร่มเลยครับ แดดไม่ไม่ลงไม่ถึงพื้นตรงนี้ครับ สบาย ดูลม ไม่เห็น นี่ครับลมพัดเย็นๆ ลมมาเป็นพักๆนะครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หยุดแต่ก็ไม่ร้อน